เห็นบ่ ปลาแดกต่อน สวัสดีครับพี่น้อง มา เรียบร้อย มื้อนี้กินแจ่วปลาแดกเด้อพี่น้อง แจ่วปลาแดกขี้เดาเฮ็ดเองพี่น้อง น้ำผัก แล้วก็ต้มเนื้อคันยังหมดอยู่ แจ่วปลาแดกต่อนน้องมน แล้วก็ขั่วซี้นพี่น้องมา พัดลมกันเลย คนเดียวกินหยังง่ายๆ พี่น้อง มา ต้มเนื้อจะได้ให้หมกแดงน้อยเป็น มันได้เต็มหม้อพุ้นเนาะ <laughs> อุ่นกินดีพี่น้อง แซ่บคือเก่า ไอ้น้อยจะได้กินเป็นหม้อ แจ่วปลาแดก แจ่วบอง ใส่แป้งนัว แป้งนัวขนาด ไก่อย่างเงี้ย ขั่วซี้นต้องแซ่บ มีความสุข เบิ่งการ์ตูนเบิ่งแล้วก็แล่นเล่น อยากได้ออกมาแล้วก็มากิน เห็นช่องมันเขียวงามออกมาแล้วก็มากิน ปลาแดกอันนี้มีโตเลย น้องมนต์เราซื้อมาจากนำตลาดนะ ไปซิมแล้ว จะนำมาเฮ็ดใส่แจ่วก็แซ่บเลย ยังเปียครับตัวนี้ กันเลย เย็นมัน ขวดน้ำมันนั่น แต่ตอนเราออกมาจากตู้เย็นมันแตกออกเนาะ มันดีดออกไป มันงาม น้องมันเราไปย่างตลาด เป็นฮอดตอนเจ้าของไปนำ ตลาดลาวมันก็มีดีตรงที่ของป่าที่บ้านเราบ่มีขายนะครับ พวกแลนพวกหยังจั่งซี้ล่ะ พวกงูสิงจั่งซี้นะ อยู่ลาวมันแบบมีอาหารแบบนี้อยู่เด้อ กะปอมแบบนี้ มีเห็นก็ยังมีเลย มักย่างเรามักเบิ่งของป่า เขาเจ้าขึ้นภูขึ้นเขาไปหามา แฮงอุ่นยังครับ ขนาดกินน้ำลายแตกไปหน่อย <laughs> แจ่วปลาแดก ข้าวข้อยมาชั่วโมงหนึ่ง มันอยากแข็งเลยเนาะ ซุมื้อกินข้าวกินบ่หลายคือแต่กี้พี่น้อง มันอ้วนซื่อ กินข้าวเดียวก็อิ่มแล้ว มันอ้วนเพราะว่ากินน้ำอัดลม กินของหวานนี่แหละ เตรียมผางกันในแล้วเลย มื้อนี้อีกกล่องหนึ่ง มื้อ ผมนี่ก็แล้ว แจ่วปลาแดก หัวกิน มื้อนี้อุตส่าห์แล่นไปตลาดว่าจะไปซื้อมะเขียบสุก อยากกินมะเขียบสุกกับข้าว บ่มีช้อย โอ้ เสียดาย กินข้าวอิ่มแล้วกินมะเขียบสุก โอ้ มีแฮง อีกคำหนึ่ง ข้าวขนมมาบ่ด่วนมัน โตมันก็มีเลย โตมัน บ่พี่น้อง เห็นบ่ ปลาแดกต่อน ก้าง แซ่บ ยังมันคือข้างมันพอดี เอา พี่น้อง วัตถุบันได้ขอโทษขออภัย เออ ช่วงนี้เพิ่นกัดแข้วเพิ่น เห็นควายอีกแล้วเด้ แข้วควายไหม แข้วร่อน น้องมะนาว เดี๋ยวแม่นมาเดี๋ยวไปเอาออกอีก พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ